นะครับ ไปได้ที่จังหวัดภูเก็ตกันบ้างนะครับเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ตรวมกับเครือเจริญโภคภัณฑ์จัดทำโครงการเครือเจริญโภคภัณฑ์สนับสนุนเยาวชนไทยให้โลหิตนะครับปีการศึกษา 2567 ทำดีทำไม้ให้เลือดครับ โดยที่ห้องประชุมพาโก้แกรนเอโรงแรมเดอะพาโก้ดีไซน์จังหวัดภูเก็ตนะครับนายกองเอกอดุลชูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานโครงการเครือโภคภัณฑ์นะครับสนับสนุนเยาวชนไทยให้โลหิตปีการศึกษานี้โดยทำดีทำไม้ให้เลือดนะโดยมีนางบุษดีสุวรรณรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ตหน่วยที่เกี่ยวข้องนะครับครูอาจารย์นักเรียนนี้เข้ารวมกันนะ
สำหรับโครงการนี้ถือว่ามีประโยชน์มากับเยาวชนคนรุ่นใหม่ค่ะ เพราะว่าเป็นการปลูกฝังเยาวชนที่เป็นต้นกล้าที่แข็งแรง ให้มีความรู้ความเข้าใจในการบริจาคเลือดนะคะเพื่อเป็นผู้บริจาคเลือดในอนาคต เพราะว่าเป็นหน้าที่ของเยาวชนทุกคนที่มีจิตอาสาโดยเฉพาะอย่างหญิงค่ะเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่จะเป็นผู้บริจาคโลหิตหรือบริจาคเลือดในอนาคต และก็เป็นผู้นำในการประชาสัมพันธ์เผยแพร่การบริจาคเลือด จะต้องเข้ามามีบทบาทในการรณรงค์จัดหาเลือดแล้วก็มาเป็นผู้บริจาคเลือดนั่นเองค่ะ
ครับนอกจากนี้ภายในงานนะครับยังมีสถานีความรู้เกี่ยวกับโลหิตนะครับเพื่อให้น้องๆเยาวชนได้ทราบถึงประโยชน์ของการบริจาคโลหิตทั้งผู้ให้ผู้รับการฝึกปฏิบัติการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานหรือว่า CPR การใช้เครื่องช็อคไฟฟ้าหัวใจนะครับอัตโนมัติหรือว่า AED เพื่อให้สามารถช่วยชีวิตผู้หมดสติไม่หายใจหัวใจหยุดเต้นได้ทันเวลาเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ตนะครับก็มุ่งหวังให้ความรู้ความเข้าใจอย่างถูกต้องอย่างเป็นการส่งเสริมให้เยาวชนนะครับมีสปิริตรู้จักเป็นผู้ให้โดยไม่หวังผลตอบแทนด้วยตกลงบริจาคเลือดหรือโลหิตครับ
ค่ะ เลือดก็โลหิตก็เหมือนกันเลยแบบเกลียงอ่ะใครที่ว่าร่างกายแข็งแรงก็ไปรวมกันได้นะคะทำดีทำง่ายให้เลือดนั่นเองนะ
ครับ